สวัสดีครับ สวัสดี ทุกหม่องทุกบ่อนทุกพื้นที่ครับ พ้อกันมื้อนี้ เป็นคืนมื้อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ซึ่งเป็นมื้อวันออกพรรษานะครับ ทุกคนดูแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็ปล่อยโคมนะครับ เอาบรรยากาศของโคมไฟมาให้ดูนะครับผมกำลังลอยขึ้นครับ สุดยอดเลยนะครับ แต่ละหมู่บ้านก็จุดพลุ จุดประทัดนะครับ เฉลิมฉลองกันนะครับ ในช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความม่วนซื่นนะครับ หลังจากที่เข้าพรรษามาสามเดือนนะครับ ก็ได้ออกพรรษานะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็สิได้ อ่าแยกย้ายกันนะครับ หลังจากที่จำวัดอยู่ สามเดือนนะครับ การประเพณีบุญต่างๆนะครับก็สิเริ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าสิเป็น อ่ากฐินนะครับ ต่อไปนะครับกฐินผ้าป่านะครับ ก็ในส่วนของมหรสพหมอลองหมอลำก็สิมีกันนะครับ หลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ทุกคน เบิ่งด้วยตาเปล่าจั่งสิรู้นะครับ ว่าสวยงามนะครับ ผ่านกล้องอาจจะบ่เท่าใดนะครับ เพราะว่าเป็นกลางคืนนะครับ ท้องฟ้าค่อนข้างจะปิดนะครับ ปกติแล้วจะเดือนแจ้งเด้อครับมื้อนี้ครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ อันนี้คือโคมไฟเด้อครับเด้อนี่คือโคมไฟนะครับทุกคนอย่าว่าเป็นดาวเด้อครับเด้อนี่เด้อ เป็นโคมไฟนะครับ ช่วงเทศกาล จั่งซี้นะครับ มันก็จะปล่อยนะครับ เพื่อจะ เป็นการปล่อยความ สิ่งบ่ดีนะครับ ความทุกข์ความโศกนะครับ ให้ลอยหายไปนะครับ นี่คือเป็นความเชื่อนะครับ ที่เฮ็ดสืบทอดกันมานะครับ นะครับ แต่ละบ้านโอ้ย <laughs> สมัยโบราณสมัยแต่กี้นะครับสิจูดบั้งกะโพกนะครับ โดยการเฮ็ดเอาโดยไม้ใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่บ้านเรานะครับ แล้วก็ใส่แก๊ส ใส่หยังนะครับแล้วเอาน้ำเคยเห็นสมัยแต่กี้นะครับเพิ่นเฮ็ดนะซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับ จูดดังสิดังแรงนะครับ ดังต่อมบักแรงเลยนะครับเด้อ อันลมค่อนข้างบ่มีลมปานใดนะครับเนาะก็เพิ่นก็ค่อยไปช้าๆนะครับสักไปแบบนิ่งๆนะครับ ขึ้นไปสูงแล้วมันก็สิค่อยไปนะครับก็ดีนะครับลมบ่มีก็ สิบ่ให้อ่าเพิ่นไปเร็วนะครับเนาะ อันนั้นก็กำลังขึ้นนะครับอันนั้น เพิ่นขึ้นมานะครับ ปกติแล้วจะเดือนแจ้งนะครับฟ้าเปิด อันนี้มืดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ